จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีตอนเย็นเด้อเพื่อนๆเนาะ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเข้าโรงเห็ดอันนางรมเด้อจ้าเพื่อนๆเนาะ อันนี้คือเห็ดนางรมเทาเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็คือแปลงทดลองเด้อจ้ะ เห็ดนางรมเทาเด้อจ้ะเนาะ ช่วงนี้อากาศก็เย็น ก็เลยเห็ดนางรมเขาก็เลยออกนะจ้ะเนาะ อันที่จริงแล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เห็ดนางรมอันที่จริงแล้วเขาสิบ่ออกในช่วงนี้ แต่ว่า ช่วงนี้ก็ตอนเช้าก็เย็นๆจักหน่อยเด้อจ้ะ เห็ดนางรมก็เลยออกนะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ อาจสิมืดแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ มันได้ช่วงเย็นนะจ้ะ แล้วก็อยู่ในโรงเรือนแหน่ก็เลยแบบมืดแหน่จักหน่อยจ้า คันมืดหรือบ่ชัดเจนก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อเพื่อนๆเนาะ นะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาเบิ่งเห็ดนางรมเทานะจ้ะเนาะ ก็ออกหลายได้เป็นสองโลนู่นนะจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าโรงทดลองเนี่ยประมาณสองร้อยก้อนนะจ๊ะเนาะเพื่อนๆเนาะ เขาก็ออกอยู่ประจำนะจ๊ะเด้อ เขาออกอยู่เรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าคันช่วงอากาศไหนตอนนั้นเย็นๆเขาก็สิออกหลาย ประมาณสองโลสามโลได้เด้อจ้ะเนาะ ต่อหนึ่งเสาร์นะจ๊ะเนาะ นี่นะจ๊ะเนาะ เห็ดนางรม เห็ดนางรมเทาจ้า สีเห็ดนางรมเทาก็สิเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เขาสิแตกต่างจากเห็ดนางฟ้าแน่เนาะจ้ะเนาะ ก็เบิ่งบ่ยากปานใดจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ เห็ดนางรมเทา สีเขาสิบ่เข้มเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ก็จะออกเป็นช่อแบบนี้เลยจ้ะเนาะ อันนี้ก็ได้หลายเดือนแล้วเด้อจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยตัด ถุงเขาออกแล้วเด้อจ้ะเนี่ย ตัดออก เอาข้อเอาหยังออกหมดเลยเด้อจ้ะเนี่ย ตัดแบบเห็ดขอนขาวเลยจ้ะ เขาก็เลยจะออกแบบเป็นช่อแบบใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนี่ย เห็ดนางรมเทาจ้า ถ้ามืดก็ขออภัยด้วยจ้ะเพื่อนๆเด้อ นี่นะจ๊ะเนาะ ช่วงนี้อาจจะบ่ได้เฮ็ดคลิปปานใดเนาะจ้ะ กำลังเร่งอัดก่อนเห็ดขอนขาวนี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นเห็ดนางรมเทาสีทดลองเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นโรงเรือนทดลองจ้ะ ประมาณสองร้อยกว่าก้อนเนาะจ้ะเนาะ เขาก็ได้เข้าเดือนที่สามที่สี่เด้อเพื่อนๆเด้อ แต่ว่าผลผลิตเขาก็ยัง ยังให้อยู่เรื่อยๆจ้ะ คันอากาศเย็นปุ๊บเขาก็ได้อยู่ได้ค่ะสองโลสามโลเด้อจ้ะเนาะ เสาร์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะ เห็ดนางรมเทาเด้อจ้ะเด้อ แต่มันมืดมันบ่ชัดเจนก็ขออภัยด้วยค่ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ กำลังน้อยๆอ่อนๆนะจ้ะเนาะเพื่อนๆเขาออกเป็นช่อเลยจ้ะช่วงนี้ เพราะว่าตัด แบบช่วง ข้อช่วงอันนี้ในถุงเขาออกนะจ๊ะ เอาข้อออกหมดเอาถุงแบบเปิดกว้างๆคือเห็ดขอนขาวนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาได้หลายเดือนก็เลย ตัดออกจ้ะตัดแบบคือเห็ดขอนขาวนะจ๊ะ เวลาเขาออกเขาก็ ออกแบบเป็นช่อใหญ่ๆนะจ๊ะเพื่อนๆออกหลายคือกันจ้ะช่อหนึ่งช่อหนึ่งโอ้โห กับ ได้ หลายขีดอยู่คือกันเนาะจ้ะเนาะ จ้าขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามนะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดติดตามให้นำเด้อจ้า ถ้าภาพบ่ชัดเสียงบ่ชัดก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวเอาไว้ติดตามในคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณมากนะคะ